จาตุรนต์ฟ้องแพ่งเรียกสิบล้านสนธิกับพวก คดีละเมิดถูกกล่าวหาว่าเป็นคนสั่งศึกษาธิการไม่ต้องสอนประวัติศาสตร์คดีอาญาแจ้งความปอทไว้แล้วเมื่อวันที่ สิบสาม กันยายน นายนรินทร์พลจีนาภักดิ์นายกสมาคมทนายความแห่งประเทศไทยเปิดเผยว่าวันนี้ที่ศาลแพ่งถนนรัชดาภิเษกตนได้ส่งทีมทนายความไปยื่นฟ้องในคดีที่นายจตุรนต์ฉายแสงอดีตรองนายกรัฐมนตรีและอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้มอบให้ตนและคณะทนายความยื่นฟ้องนายสนธิลิ้มทองกุลที่หนึ่งบริษัทเอนิวซันจำกัดที่สองนายกฤษพงษ์เกียรติศักดิ์ที่สามบริษัทบูสกายชาแนลจำกัดที่สี่ในข้อหาหรือฐานความผิดละเมิดไขข่าวพร้อมทั้งเรียกค่าเสียหายเป็นจำนวนเงินสิบล้านบาทสืบเนื่องจากกรณีนายสนธิได้ดำเนินรายการสนธิทอล์ก กล่าวหานายจตุรนต์ว่าเป็นคนสั่งให้กระทรวงศึกษาธิการไม่ต้องสอนวิชาประวัติศาสตร์อีกต่อไปซึ่งเป็นความเท็จทำให้มีบุคคลอีกหลายกลุ่มได้นำคำพูดของนายสนธิไปตัดต่อและเผยแพร่ในสื่อโซเชียลมีเดียกล่าวหาโจมตีแพร่หลายเป็นวงกว้างทำให้นายจตุรนต์ได้รับความเสียหาย ทั้งชื่อเสียงและความเชื่อถือทางการเมืองนายนรินทร์พงศ์กล่าวว่าส่วนคดีอาญานั้นเมื่อวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคมที่ผ่านมานายจตุรนต์ได้มอบให้ทนายความร้องทุกข์กล่าวโทษต่อผู้บังคับการกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือบก.ปอท.และพนักงานสอบสวนปอท.เพื่อให้สืบสวนสอบสวนดำเนินคดีกับกลุ่มบุคคลที่ทำคลิปวิดีโอของนายสนธิดังกล่าวออกเผยแพร่ในสื่อโซเชียลมีเดียในข้อหาหรือฐานความผิดตามพรบว่าด้วยความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์พศสองห้าห้าศูนย์ซึ่งคดีอาญาอยู่ระหว่างพนักงานสอบสวนสืบสวนสอบสวนและรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อดำเนินคดีอาญากับบุคคลที่เกี่ยวข้องในเรื่องนี้ต่อไป